ตอนนี้นะคะจันจีอยู่ที่งาน Paw and Play Day ครบสูตรสุขภาพดีเพื่อเพื่อนสี่ขานั่นเองนะคะ งานนี้จัดที่ Airport Rail Link มักกะสันค่ะ ที่ Life Space ชั้น สาม ค่ะวิวีซึ่งเราก็จะมีเจนนี่และ Jerhigh มาเป็นผู้สนับสนุน นอกจากจะมีบูธกิจกรรมมากมายนะคะ ยังมีเรื่องสุขภาพครบวงจรมาอยู่ตรงนี้ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นตรวจสุขภาพ ฉีดวัคซีน แล้วก็ฝังไมโครชิปนั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันบ้าง เนาะไปยัง วันนี้จันจิพากัมมี่บ๊อบบี้และกิสโมมาค่ะ พร้อมยัง ไปไหม hand ก่อน hand หมามีก่อน โอเคไป
ทางบริษัทกล่าวต้อนรับทุกท่านที่มาร่วมงานวันนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ในนามของผู้จัดงานนะครับเอ่องาน Paws and Play Day นะครับ ในวันนี้เป็นวันพิเศษก็คือเป็นวันสุนัขโลกอะครับ ผมก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมดีๆของเรานะครับ วันนี้เราก็จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมความรักที่เรามีต่อสัตว์เลี้ยงนะครับ
ก็จะยังมีในส่วนของตัวที่บอกอันนี้ อันนี้เราใหญ่สุดอยู่แล้วอยู่ด้านหลังนะคะ จะมี Jerhigh นะคะ แล้วก็จินนี่ด้วยนะคะ ที่มาสปอนเซอร์หลักให้เลยนะคะ ในงานวันนี้
อ่ะวันนี้ก็เป็นโรงพยาบาลทองหล่อนะคะ มาตรวจสุขภาพในงานนี้
ใช่
คุณหมอชื่ออะไรคะ
ใช่ ชื่อปุ้มค่ะใช
คุณหมอปุ้มวันนี้ก็จะมีคนพามาตรวจสุขภาพก่อนที่จะฝัง
่ค่ะ ใช่
ไมโครชิปด้วย
ใช่
คือต้องตรวจอะไรบ้างคะวันนี้
ค่ะ เบื้องต้นนะคะก็จะฟังพวกเสียงปอดเสียงหัวใจดูว่าเออเหงือกอักเสบไหมช่องปากเป็นยังไงดูช่องหูว่าโอเคมีห้องหูอักเสบไหมแล้วก็ดูเออ body condition score หรือว่าสกอร์ร่างกายเขาอะค่ะว่าอ้วนไปไหมผอมไปไหมดูข้อขาก็คือ
ค่ะ
คลำจับแล้วก็ฟังเสียงนะคะเบื้องต้นว่าแบบเออร่างกายเป็นยังไงเช็ดหูดูแลช่องหูเบื้องต้นหรือว่าโกนขนเท้าบีบต่อมก้นตัดเล็บเบื้องต้นใช่ค่ะ
อ่า อืม เอาพี่ grooming เบาๆ
grooming เบาๆเป็นแบบกรุบกริบใช
ปูเก็บสะอาดสะอาดก่อนจะไปฝังไมโครชิปแล้วถ่าย่รูป่
่กรุบกริบ ใช ใช
กัมมี่ตรวจหน่อยไห้ม
ได นะกัมมี่อากัมมี่กัมมี่อายุเท่าไหร่แล้วคะ
กัมมี่ไม่ทราบค่ะ
กัมมี่ไม่ทราบ
มารับรับเขามาเลี้ยง
รับมาอีกทีหนึ่ง
เขาบอกประมาณ สามถึงห้า ขวบ
โอเคค่ะ ของคนนี้เสียงปอดเสียงหัวใจโอเคดีนะคะ ไม่ไม่ได้ผอมเกินนะ ก็คือโอเคอยู่นะคะ ตัวข้อเข่าค่อนข้างดีนะคะสะบ้าอยู่ในเบ้าค่อนข้างดีทั้งสองข้างเนาะโอ้ข้อสะโพกโอเคนะคะ ตัวเหงือกเริ่มมีอักเสบบ้างแล้วนะ ที่หูมีนิดหน่อยอ่ะเดี๋ยวเช็ดข้างนอกให้นิดนึงนะ ขอเช็ดหูหน่อย แต่ด้วยเขาหูปิดด้วยแหละ มันก็เลยมันก็เลยจะมีขี้หูได้ง่ายค่ะ หูเขาพับ พวกนี้ก็จะต้องเช็ดทำความสะอาดบ่อยกว่าหน่อย อย่างอาทิตย์ละสองถึงสามครั้งอะไรเงี้ย
ค่ะ
ถ้าเป็นแบบพันหูตั้งเลยอย่างเงี้ย ก็อาทิตย์ละครั้งก็พอ
นี่ปิดข้าง
ปิดข้างเปิดข้าง
ใช่อย่างเงี้ยแหละ ไม่รู้ว่ามันชอบกรีดอ่ะ
กรีดกรีดเวลาวิ่งเหรอคะ
ไม่กรีดตลอดกรีดตะกี้ก็กรีด
บ๊อบสะบ้าเคลื่อนแหละ คือของเขาเป็นเกรดที่ที่เบื้องต้นค่ะ คือมันหลุดแล้วมันก็เข้าเองได้ค่ะใช่
เอาเหรอเข้าเองได้ด้วย
ใช่ใช่ข้างซ้ายปกตินะ ขวาเริ่มเคลื่อนเกรดหนึ่ง
เกรดหนึ่งเราต้องทำยังไงคะตอนนี้
ใช่ คือโดยปกติถ้าเป็นเกรดหนึ่งเกรดสองอาจจะใช้เป็นพวกยาบำรุงข้อแล้วก็ support ในการใช้พื้นที่ไม่ไม่ลื่นค่ะ ใช้พื้นแบบพื้นเด็กที่ปูให้ให้เด็กน้อยเดินอ่ะเป็นปูพื้นโฟม
อ๋อ
แล้วก็พยายามอย่าให้ขนใต้เท้าอะยาว เพราะไม่งั้นเขาจะยิ่งลื่น
โอเค ทำมาเป็นมองปะโถ
โอ้โหขอความช่วยเหลือ หูสะอาดเลยเนี่ยหูดีเลย หูดี
ไม่ได้ทำอะไรเลยมันสะอาดของมันเอง จริง
<laughs> ด้วยตัวเอง ใช่ ฟันมีหินปูนนิดหน่อยค่ะ
ใช่ตัวนี้โหเละเห็นไหมคะ
โอ้
เขาถอดหินขูดหินปูนปุ๊บฟันหน้าร่วงหมดเลยทั้งแผง
อื มอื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 ม
ก่อนมาเจอ
ตรงเนี้ยมันจะแดงหน่อยค่ะ ตรงบริเวณเขี้ยวกับฟันหน้าแดงหน่อย
ค่ะ
แต่ฝั่งนี้โอเคนะ ฝั่งนี้จะไม่ได้แดงมาก
พยายามแปรงฟันอยู
อ๋ออ๋ออ๋อถ้าแปรงฟันอยู่ค่อนข้างโอเคค่ะเออใช่ใช่แต่ว่าด้วยรวมดีนะ
่ ค่ะคุณหมอ
ดีเลย เสียงปอดเสียงหัวใจก็ดี มีแค่สะบ้าตรงนี้นะคะ ที่ที่เริ่มเคลื่อนนิดนึงอาจจะต้องระวังนะ รู้เรื่องขอมือได้เปล่า
ไม่ได้
นะ
เป็นไงบ้างคะได้ฝังไมโครชิปน้องหมายัง
ฝังแล้วค่ะ ก็รู้สึกว่าต่อไปนี้น้องก็ปลอดภัยไปไหนก็จะไม่ค่อยห่วง
จะเชิญชวนให้เพื่อนๆที่แบบโอ้ ต้องฝังเหรอทำไมต้องฝัง
ฝังไมโครชิปให้กับน้องๆ ฉีดวัคซีนเพื่อความปลอดภัย แล้วก็
อืม
ในอนาคตเผื่อพาน้องไปเที่ยวไหนก็จะได้ track ได้น้องไม่หาย อุ่นใจแน่นอน
ใช่ หรือว่าวิ่งจูดก็แท็กได้เลย
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็วันนี้ก็มา ตรวจร่างกายมาฝังไมโครชิป
เอ้า
ใช่ไหมครับ แล้วก็มีทำวัคซีนด้วย
เป็นไงบ้างน้องฝังไมโครชิปกรีดร้องบ้างไหมคะ
ไม่เลยครับ
สบายสบายเซล
เหมือน เหมือนฉีดยาปกติเหมือนฉีดวัคซีนประจำปีปกติเลย
อ๋อเขาง่ายเลยรู้สึกไงบ้างว่าลูกได้เป็นคนกรุงเทพมหานครแบบ complete แล้ว
ก็คิดว่าดีนะครับ เพราะว่าทุกอย่างมันจะได้เข้าสู่ระบบนะครับก็เหมือนคน
เนาะเนาะก็ได้ได้ดีดีค่ะ
มาฝังไมโครชิปกันเยอะๆนะครับ มาทำประวัตินะครับ ไม่ว่าเวลามันจะเป็นประโยชน์เวลาน้องหายก็ดี หรือการดูแลในอนาคตก็ดี นะครับ คิดว่าเป็นแคมเปญที่ดีครับ
ใช่ค่ะ
มาถึงบ้านขนาดนี้
ต้องได้วัตถุดิบคุณภาพดีแน่
ไม่ Jerhigh two in one อร่อยคูณสอง
ๆพวกเราเลือกมาให้แล้ว อร่อยเข้ากันจริง
คุณภาพครับสองมีสามสูตร
ๆลองเลย โจไฮโจไฮน้องมาชอบ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
คุณหมอมาจากสำนัก
สำนักงานสัตวแพทย์สาธารณสุขสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครครับ
ค่ะแนะนำตำแหน่งให้เพื่อนๆ Pet Lover ได้รู้จัก
ผมนายสัตวแพทย์เพิ่มศักดิ์วัฒการนาราครับตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มควบคุมโรคสุนัขบ้าสำนักงานสัตวแพทย์สาธารณสุขสำนักอนามัย
ค่ะ
ครับ
เล่าถึงกฎหมายที่มันเกิดขึ้นที่เราต้องมาอยู่ตรงนี้หน่อยได้ไหมคะ
เอ่อกฎหมายฉบับนี้มีชื่อว่าข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครเรื่องการควบคุมการเลี้ยงหรือปล่อยสัตว์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เป็นฉบับอัปเดตจากกฎหมายของปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เพื่อจะกำหนดคือหนึ่งอันเนี้ยมันจะเพิ่มในหมวดของการควบคุมจำนวนสัตว์ แล้วก็เพิ่มประเภทของสัตว์ที่เราต้องขึ้นทะเบียนและฝังไมโครชิปก็คือแมว
ค่ะ
ครับ มีกฎหมายฉบับนี้ก็คือต้องการให้ประชาชนเลี้ยงสัตว์อย่างมีคุณภาพในในพื้นที่ที่ตัวเองสามารถเลี้ยงได้คือจะเป็นการเหมือนกำหนดพื้นที่ต่อจำนวนการเลี้ยง
ใช่ เพราะว่าเห็นว่าพื้นที่ประมาณนี้เลี้ยงได้เท่านี้
ใช่ครับ
ถ้ามากกว่านี้ก็ไม่ได้
ถ้ามากกว่านี้อนุญาตให้เลี้ยงแต่ต้องแจ้งกับเขต
ค่ะ
หลังจาก สิบ มกราคม หกเก้า ก็คือจุดประสงค์เขาไม่ต้องการให้ประชาชนทิ้งสัตว์แต่ต้องการให้เลี้ยงสัตว์แบบไม่เพิ่มจำนวนมากกว่านี้โอเคละรู้ว่าเกินก็แจ้งเขต
ค่ะ อย่างดี อืม ค่ะ
เขตก็จะรู้ว่าคุณเลี้ยงเกินนะ แล้วหลังจากนั้นคุณก็เลี้ยงให้
ให้อยู่ใน
ตลอดช่วงชีวิต
จำนวนค่ะ
แล้วให้ไปทำหมัน
อืม
เพื่อจะให้จำนวนมันไม่เพิ่มขึ้นมากกว่านี้การฉีดไมโครชิปจะเหมือนกับการฉีดวัคซีนนะครับ
อืม
แต่ว่าวัคซีนเนี่ยจะเป็นสารละลายประเภทน้ำส่วนไมโครชิปเนี่ยจะมันเป็นเครื่องมือเป็นเม็ดข้าวสาร การฉีดเขาอ่ะจะฉีดบริเวณนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อเราฉีดเม็ดข้าวสารเข้าไปเนี่ยไอตัวเข็มที่ต้องนำไมโครชิปเข้าไปมันจะใหญ่นิดนึง เพราะฉะนั้นก็ให้งดอาบน้ำเจ็ดวันจนกว่ารูแผลจะปิดสนิทนะครับ เราก็เป็นห่วงว่าแผลมันจะติดเชื้อง่ายกว่า
อืมแค่นั้นเลย
แค่นั้นเลยครับ
แล้วก็ใช้ชีวิตได้ปกติไม่มีข้อห้ามอะไรหลังจาก
ใช่ ไม่มีเลยครับ ปกติแล้วไมโครชิปหนึ่งอันน่ะจะมีอายุประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปี
แล้วนอกจากเนี้ยทำไมเราต้องฝังไมโครชิปให้กับสัตว์เลี้ยงของเรา
อ่าหนึ่งหนึ่งคือการเป็นระบุว่าใครเป็นเจ้าของสัตว์นะครับสองเมื่อเราระบุตัวตนเขาได้แล้ว ถ้าเขาหลุดออกจากพื้นที่ที่เราเลี้ยงหลุดออกจากบ้าน แล้วมีคนพบเขาสามารถจะพาสัตว์เลี้ยงของเราไปสแกน หาเลขไมโครชิปได้ที่คลินิกสัตวแพทย์ทั่วไปโรงพยาบาลสัตว์หรือสถานที่ราชการซึ่งสามารถสแกนได้หลังจากนั้นเมื่อได้สแกนได้ตัวเลขมาจำนวนสิบห้าหลักเนี่ยเราจะเอาตัวเลขเหล่านี้มาค้นหาในฐานข้อมูลซึ่งทางประชาชนได้ฉีดไมโครชิปแล้วก็ลงทะเบียนไว้หลังนั้นเราก็จะโทร
ค่ะ
ติดตามให้เจ้าของสัตว์มารับเขากลับบ้าน
อ่าเออนั่นคือข้อดีแหละจริงๆจิ๋วว่ามันก็มีคนทำสุนัขหายเยอะเหมือนกันนะแล้วคือแบบมันหาไม่เจอเพราะเขาอาจจะวิ่งไปไกลมาก
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับบางบางทีเคยเจอกรณีเลี้ยงอยู่ดินแดงแต่ หมาไปโผล่ที่บางนาก็มี เขาเตลิดตอนพวกลอยกระทงเนี่ยฮะก็คือได้ยินเสียงพลุแล้วก็วิ่งหลุดออกไป
ค่ะแล้ววันนี้มีบูธมาตั้งแบบนี้ถ้าจิจะฝังไมโครชิปต้องทำยังไงบ้างคะ
เอ่อก็แค่มี
บัตรประชา
แสดงบัตรประจำตัวประชาชนใบเดียวนะครับแล้วก็ข้อต่อไปก็คือสัตว์เลี้ยงของเราจะต้องอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ค่ะ ค่ะ
นะครับว่ามันเป็นข้อบัญญัติซึ่งเราบังคับอยู่ในพื้นที่นี้ ครับ
ค่ะเท่านั้นเลย
เท่านั้นเลยครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเราก็มีบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้ฟรี
ค่ะ
นะครับ
ทั้งหมดนี้คือฟรีหมดนะคะทุกคนไม่ต้องกลัวว่าจะเสียตังค์คือมาได้เลย
ฟรี ครับ แล้วก็ถ้าไม่สะดวกที่นี่เราก็ยังมีคลินิกสัตวแพทย์กรุงเทพมหานครทั้งแปดแห่ง
เอ
นะครับสามารถไป รับบริการได้
ค่ะ
ก็ตามนี้เลยสามารถโทรไปติดต่อ ได้ที่เบอร์นี้ก่อนเพื่อขอคำแนะนำว่าต้องเตรียมเอกสารอะไรไปบ้างเตรียมตัวเขาไปยังไง นะครับ ก็คือตัวเลขจะเป็นอย่างนี้จากไมโครชิปมันอยู่ในนี้
แล้วเลขมันขึ้นนี้เหรอคะหรือว่า
เลขเลขที่สแกนจะขึ้นตรงนี้แล้วเราก็จะเอาตัวเลขอันนี้ไปลงในฐานข้อมูลเพื่อเชื่อมโย่งกับรายละเอียดของเจ้าของ
อ๋อ อา ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์ที่อยู่
ก็เดี๋ยวเขียนไอ้นี่ก่อนกรอกรายละเอียดมีบัตรประชาชนมีทะเบียนบ้านแล้วก็ให้ทางนั้นเพื่อรอคิวนะคะชื่อนามสกุล ของจีเลยนี่ เจ้าของ อ๋อโอเคโอเคโอเคเฮ้ยมีจำวันเกิดทั้งสามตัวไม่ได้ทำไงเดี๋ยวต้องกลับไปดูที่พี่เขาส่งมาว่าคลอดวันไหน เรียบร้อยค่ะพับพับ พับพับ ประมาณนี้ป่ะคะ
หมออะไร
สามตัวเลยใช่ไหมอ่ะ
หมอจะให้ครับ
ใช่ไหม
ไว้หนูเขียนผิด
ผิดเหรอ
หนูต้องเขียนหน้าสอง
สามตัวเนอะ
ใช่ตัวละแผ่น
อันนี้เอาใหม่
ได้เลยสามแผ่นทำใหม่
อ้าว
หนูเขียนผิด
หน้าหนึ่งคืออะไรจ๊ะ
หน้าหนึ่งของพวกหมอเขียน
ของหมอ
ของหมอเขียนหนูเขียนแค่หน้าสองนะครับ
เอาใหม่เริ่มใหม่นับหนึ่ง ใบละตัวนี่เขียนรวมสามตัว ต
มันจะฉีดจับหน้าไว้นะครับอย่างเงี้ยนะครับ
พี่แต่
เนาะเดี๋ยวเขาจะฝังบริเวณหลังคอนะครับทุกตัวเนาะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะมีเลขบัตรประจำตัวแล้ว จับไม่แน่นนะครับจับไม่แน่นนะครับแป๊บเดียวเสร็จโอเคโอเคโอเคเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ สแกนสแกนหลังสแกนหลังร้องร้องอยู่เลย
โอ้ยมีไมโครชิป
มีแล้วมีแล้ว อันนี้ของบ๊อบ
บ๊อบเขาเป็นคน
ใช่
ขี้กลัวอยู่แล้ว
นี่ของบ๊อบบี้ได้บัตรอย่างนี้นะได้บัตรประจำตัวแล้วนะ
บ๊อบบี้มองกล้อง
นี่บัตรประจำตัวประชาชนหมา
บัตรประจำบ๊อบบี้
ในนี้จะมีข้อมูลนะครับก็จะมี เลขบัตรประจำตัวก็คือเลขของน้องเลยนะครับสองก็คือมีชื่อเจ้าของ แล้วก็มีที่อยู่ที่สุนัขอาศัยอยู่ เป็นสุนัขกทมถูกต้องตามกฎหมายแล้วนะครับ ถูกต้องตามกฎหมายแล้วเรียบร้อย
เป็นกรุงเทพอะ
อ่าเวลาเขาฝังเขาจะฝังบริเวณหลังคอ
ไปไปไป
เนาะเขาเป็นตำแหน่งสากลนะครับจะฝังบริเวณนี้ทุกตัวนะครับ สแกนก็สแกนบริเวณนี้
จะกัดมามีนะ
สองสามเสร็จครับ
เอา
รวดเร็วมากเสร็จแล้วเห็นไหม มีเลขแล้วหนูมีเลขแล้วลูกหนูมีเลข
หนูมีเลขแล้วหนูมีเลขแล้ว
ได้ครับหนูมีเลขแล้วนี่คือเครื่องสแกนเครื่องอ่านไมโครชิปนะครับนี่ก็จะมีบัตรประจำตัวน้อง
เย้
ประจำตัว ตัว
ไป
เรียบร้อยครับ
ไป ตัว
ตัวตึง
ตัวตึงของฉัน
ตัวตึง
กิสโม
เหมือนเดิมครับผม
กิสโม
ต้องต้องต้องเอาพาดเหมือนเมื่อกี้เลยดีๆที่สุดเลยอุ้มเหมือนเมื่อกี้เลยครับดีที่สุดเลยแล้วก็กดคอไปนะครับกดเก่งมากลูกเก่งมาก
กิสโมกิสโมเที่ยวไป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 เที่ยว
เสร็จครับ
โอ๊ย
เสร็จแล้ว
เป็นเด็กมีเลข
มีเลขแล้วหนูมีเลขแล้วเห็นไหมเป็นสุนัขกทมโดยสมบูรณ์
เป็นนายกิสโมแล้วเป็นคนกรุงเทพเป็นคนกรุงเทพแล้ว
มีไอดีเรียบร้อย
แม่ดีใจแม่น้ำตาจะไหล ฮะ คำแนะนำหลังจากฝังไมโครชิปนะคะไม่อาบไม่โดนน้ำสามวันค่ะแต่ว่าถ้าจะให้ชัวร์ๆเลยเอาเจ็ดวันเลยดีกว่าเพราะว่าเรื่องของแผลอะไรเงี้ยบางคนก็หายไม่เท่ากันจะได้ป้องกันการติดเชื้อด้วยนะคะ
ใครหมดก่อนนะคะใครหมดแล้วชูจานขึ้นมาสูงๆนะคะแล้วตะโกนคำว่าเจอให้แบบนี้เลยสามสองหนึ่งเริ่มได้ค่ะ โอเค จิ๋วหลิวหมดก่อนนะคะตามด้วยโฮชินะคะอร่อยจะเลียจานเลยนะคะ เริ่มได้ น้องยามัดหมดไปแล้วเย้ สวัสดีพี่จันจิด้วยนะคะโอ้โห
สวัสดีค่ะ ชนะแน่นอน
นี้ส่งน้องมาแข่งด้วย
คนนี้
ขอขอผู้ชนะทุกบ้านได้ไหมเออ น้องชื่ออะไรคะ
กัมมี่ค่ะ
กัมมี่
กัมมี่ขี้กลัว
เราเป็นการรวมไซส์นะคะ เชื่อว่าทุกบ้านพร้อมแล้วนะคะ ถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่งเริ่มได้ค่ะโอ้โหโอ้โหกัมมี่โอ้โห คุณจันจิให้อดข้าวมากี่วันเหรอคะ
เหลือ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 
น้องกัมมี่ยังไงยังไงไอ้ผู้ชนะนะคะเป็นน้องกัมมี่ สุดยอดมากมาอยู่ที่ด้านหน้าเวทีเกมต่อไปค่ะวิ่งมาหาแม่นะคะ ตอนนี้นะคะมีน้องไข่ตุ๋น โฮชิน้องบ๊อบน้องแบมแบมน้องไข่ตุ๋นนะคะสามสองหนึ่งเริ่มได้ และน้องโฮชินะคะชนะไป น้องบ๊อบวิ่งออกไปไหนคะเมื่อสักครู่นี้
ไม่รักแม่เลย
คุณจันจิเอาน้องบ๊อบมาสู้อีกสักทีไหมคะ
แข่งอะไรคะ
แข่งวิ่งมาหาแม่ค่ะ
กัมมี่มาสู้ให้มามี่หน่อย กัมมี่
ทั้งหมดกี่บ้านคะสี่บ้านเนาะโอเค ถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่งเริ่มได้ และกัมมี่นะคะได้กินขนมตลอดทั้งปีเลย
วันนี้พาเด็กๆมาทำอะไรบ้างคะ
ค่ะ ก็มาฝังไมโครชิปอะค่ะ
ฝังไมโครชิปทั้งสี่ตัวเลย
ใช่
เป็นยังไงบ้างคะ
ใช่
ตื่นเต้นไหมคะฝังไมโครชิป
ก็ดีค่ะ
ดีเหรอ
ใช่เราแล้วเราไม่ต้องกลัวแบบว่าเออถ้าหมาเราหายไปหลุดไปอะไรอย่างเงี้ยเราจะแบบว่าเราจะไม่เจออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็รู้สึกสบายใจแล้วจำนวนเกินจากพื้นที่ที่เขากำหนดไว้ไหมคะ
ใช่ ค่ะ ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะ <laughs> ไม่เสียงสูงนะไม่ค่ะ ที่บ้านมีอีกสิบตัวค่ะ อะอยากจะให้เชิญชวนเพื่อนๆนะคะ ที่มีสัตว์เลี้ยงอยู่ที่บ้านไม่ว่าจะเป็นหมาแมวมาฝังไมโครชิป
ค่ะก็มาฝังดีกว่าค่ะ
ดีกว่า
เพราะว่าเราจะได้แบบว่า เออไม่ต้องกังวลเรื่องแบบว่าเออน้องหมาหายหรือหลุดหายไปเราก็จะเจอเขา
อืม
เนี่ยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเวลาเห็นแบบว่าเวลาน้องหมาน้องแมวใครหายเขาก็ชอบมาแปะรูปตามแล้วมันหายแล้ว แล้วเราเลี้ยงหมาเงี้ยค่ะ
เราก็สะเทือนใจ
แล้วถ้าหาไม่เจอเราก็แบบว่า
แล้วจะทำยังไง
ใช่เราก็เศร้า
แล้วจะหาไม่เจอแล้วจะทำยังไง
เราก็เศร้า
แล้วเราก็จะเศร้านะ
ค่ะ
โอเคค่ะให้เด็กๆไปนอนก่อนเพราะเขากินไปกี่รอบก็ไม่รู้
กิน
วันนี้แบบสนุกมากค่ะ สปอนเซอร์ก็เยอะ แล้วคุณหมอที่มาให้บริการก็คือมือเบามาก
ค่ะ ดีมากเลยเนอะ
ใช่
แต่จริง ๆ น้องฝังไมโครชิปมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ทำไมเราถึงเลือกฝังไมโครชิปให้กับน้องคะ
เพราะว่าเหมือนจะได้ identify แบบยืนยันตัวตนน้องได้ เกิดเวลาแบบน้องหาย หรือว่ามีคนเหมือนแบบเอ่อสวมรอยว่าเป็นหมา ยึดเป็นหมาตัวเอง
โกรธนะ
ใช่
ค่ะอยากจะเชิญชวนให้เพื่อนๆที่มีสัตว์เลี้ยงไม่ว่าจะเป็นน้องหมาน้องแมวค่ะ มาร่วมฝังไมโครชิปกันหน่อยกับทางกรุงเทพมหานครค่ะ
เพราะว่าการฝังไมโครชิปนะคะ กับกรุงเทพมหานครนะคะ ไม่น่ากลัวเลยคุณหมอทำแป๊บเดียวเองค่ะ มือเบามาก เมื่อกี้แบบจะถ่ายคลิปไม่ทันเอาคุณหมอ
เสร็จ
ใส่ไปแล้ว ไม่ทันเลย
ไม่ทันเลย
น้องไม่ร้องเลยค่ะ
ไม่ร้องเลย
ง่ายมาก
เสร็จแล้วจานพิเศษของน้องหมา
โอ้น่ากินมากทำเองเหรอ
ไม่ใช่ นี่จอไฮเบคอน strip แล้วคุกกี้ทำจากเนื้อไก่แท้คุณภาพดี พลังงานสูง
อร่อยนะลองเลย โจไฮโจไฮน้องมาชอบ
อย่างที่บอกนะคะว่าทาง Jerhigh และ JINNY ก็มาร่วมสนับสนุนในงานนี้ด้วยนะคะ จะมีแบบว่ากิจกรรมให้เล่นนะคะ แล้วก็แจกของรางวัลมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Jerhigh Mall แบบนี้นะคะ หรือว่า Jerhigh Meet Mellow Jerhigh Meet แอสมิลนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะอ่ะแล้วก็จะมี JINNY Complete อาหารแมวเปียกแบบนี้มาแจกด้วยนะคะ ซึ่งกิจกรรมที่เราได้ร่วมเล่นกันนะคะ ก็จะเป็นแข่งกินเร็วแล้วก็แข่งให้เรียกมาหานะคะ ซึ่งทำได้ดีลูก ลุงงอนลุงงอนทำไมอ่ะทำไมฝังไมโครชิปหรือทำอะไรวันนี้
ฝังไมโครชิปมาค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋นมีป้ายชื่อเบลเลอร์เบลล่าคุณแม่ชื่ออะไรคะ
ชื่อเบสค่ะ
เบสกับไข่ตุ๋นนะคะ วันนี้พามาฝังไมโครชิป ทราบข่าวได้ไงคะว่าจะมีการ
เห็นใน ไอ จี มันน่าจะยิง ad แบบมีมีตามเพจอย่างเงี้ยเขา
อ๋อ อ๋อ
ลงใน ไอ จี
ประชาสัมพันธ์ถึง
ประชาสัมพันธ์ถึง
เราก็เลยมาบ้านเราอยู่กันแถวนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะอยู่ตรงราม
เป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงคะที่ลูกได้มาฝังไมโครชิปแล้วก็ได้การ์ดเป็นคนกรุงเทพแบบ
เป็นคน
สมบูรณ์แล้ว
เป็นสาวเมืองกรุง
รู้สึกดีค่ะเพราะว่าเหมือนหายห่วงเนาะเวลาสมมติว่าน้องหาหรืออะไรก็แล้วแต่แหละอย่างน้อยมีคนแบบ หรือว่าแบบเราใส่ป้ายชื่อหรืออะไรเงี้ยที่นี่เขาก็มีบริการแบบใส่ป้ายชื่อทำชื่อสแกนอะไรเงี้ย้
โอ ค่ะ
เราก็สามารถแบบปลอดภัยได้ว่าเออถ้าถ้ามันเกิดเหตุจริงๆแล้วแบบน้องหายหรืออะไรเงี้ยเราก็ได้แบบ อย่างน้อยมีคนแบบอุ้ย
อืม
คุณแม่คะเจอน้องใช่ใช่ใช่ไหมคะอะไรอย่างเง
ใช่ไหมคะเพราะมันจะมีเบอร์มีชื่อข่องเจ้านายอยู่ในนู้นด้ว่
ี้ยใช ใช
ยนะคะจะให้เชิญชวนอ่ะทาสแมวทั้งหลายพาเจ้านายมาฝังไมโครชิปหน่อย
ใช่เพื่อความปลอดภัยของน้องๆนะคะก็อยากให้ทุกคนได้ฝังไมโครชิปให้น้องกันเพราะว่าเขาก็เป็นครอบครัวของเราคนนึงเนาะเวลาเขาแบบมีอะไรเกิดขึ้นหรืออะไรเงี้ยเราจะได้แบบสบายใจได้ว่าโอเคเราจะมีแบบแหล่งการช่วยเหลือโอเคไม่คุยแล้วขอโทษค่ะขอโทษที่ขอโทษที่รบกวน
โอเค จะมีแบบว่า จะมีแหล่งที่จะมาช่วยเหลื่อเราช่วยตามหาน้องกันได้ง่ายขึ้น
ใช ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าน้องไปประกวดที่ต่างประเทศมาด้วยก็เลยต้องแบบ ฝังไว้ <laughs> ไม่งั้นจะบินไม่ได้
ก็เก๋ก่อนชาวบ้านเขา
ใช่ค่ะเก๋เลยเพิ่งกลับมา
ใช่ แล้วเพิ่งกลับมาเลยแล้วชนะไหมคะ
ชนะค่ะ
ได้ที่เท่าไหร่
ก็ก็ได้ Best of Best ที่สองอะค่ะ จากทั้งงาน
นี่เล่าหรืออวดคะ
อวด <laughs> ก็ถ้าเผื่อแบบพ่อแม่คนไหนมีแผนจะพาน้องไปแบบต่างประเทศบินใกล้ๆ
มา
ก็ไม่ได้ลำบากค่ะ ฝังไมโครชิปน้องก็จะผ่าน ไปเมืองนอกได้ง่าย
อืมอันนี้คือข้อดีที่
พอดี
เราเราก็เออเราไม่รู้เนอะฝังไมโคร่ชิปไว้จะได้พาไปต่างประเทศได้
ใช
และนี่คือทั้งหมดของงาน Paw and Play Day ค่ะ ครบสูตรสุขภาพดีเพื่อเพื่อนสี่ขา นั่นเองนะคะ ครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมสนุกสนุกนะคะ บูธที่มาออกต่างๆ ก็ได้ของติดไม้ติดมือเต็มไปหมดและที่สำคัญนะคะ เด็กๆของเจจีนะคะ เป็นคนกรุงเทพโดยสมบูรณ์นะคะ มีไมโครชิปเรียบร้อยทำตามกฎเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่ไม่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ไม่เป็นไร เพราะว่าโอ้ยฉันไม่เห็นทราบอะไรเลย ก็สามารถนะคะไปใช้บริการทั้ง แปด แห่งนะคะ ของกรุงเทพมหานครที่จัดไว้ให้เพื่อที่จะพาลูกๆ ไม่ว่าจะเป็นน้องหมาน้องแมวนะคะ ไปฝังไมโครชิป ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เพียงแค่เตรียมบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านตรวจสุขภาพให้เรียบร้อย วัคซีนให้เรียบร้อย ก็สามารถพาลูกๆของเราไปฝังไมโครชิปให้ถูกต้องตามกฎหมายได้ค่ะ Grand Opening แล้วกับ Pet Club สาขาเมกะบางนาค่ะ ที่มีการ renovate เพื่อให้ลูกค้าและสัตว์เลี้ยงเพื่อนตัวน้อยของคุณ ได้รับประสบการณ์การช้อปปิ้งและการใช้บริการอย่างดีที่สุดเลยค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ มีพิธีเปิด Pet Club สาขาเมกะบางนา โดยที่นี่นะคะเป็นศูนย์รวมสินค้าสำหรับสัตว์เลี้ยงครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นอาหารของใช้รถเข็นและของเล่น อุปกรณ์ทำความสะอาดรวมถึงบริการต่างๆด้วย ไม่ว่าจะเป็นการอาบน้ำตัดขนสปาโอโซน โดยช่างผู้เชี่ยวชาญด้วยค่ะ และคลินิกสัตว์เลี้ยงจากแพทย์มืออาชีพอีกด้วยนะคะ
อ่าวันนี้เป็นงาน grand opening ของสาขานะคะ ที่หลังจากที่เปิดแล้วก็มีการ renovate มา คอนเซปต์ของร้านนะคะ ร้านเรามีสินค้าครบครันนะคะ ทั้งการบริการและก็สินค้าที่มากมายนะคะ มากกว่า ห้าหมื่น รายการเลย แบ่งเป็นโซนที่เป็นอาหารนะคะ แล้วก็เป็น non-food นะคะ แล้วก็จะเป็น service นะคะ เป็นหลักๆ จะมีอยู่ สาม หมวดใหญ่ๆเลย ความพิเศษของร้านนี้นะคะ ร้านเราจะติดอยู่ลานจอดนะคะ ความสะดวกสบายในการที่จะนำน้องมา เรามีบริการอาบน้ำ grooming นะคะ เป็น hotel ที่ฝากระหว่างวันนะคะ แล้วก็มีคลินิกนะคะ คุณหมอทั้ง เจ็ด วันเลยนะคะ เปิดนะคะ จันทร์ถึงพฤหัสนะคะ สิบโมงถึงสองทุ่มครึ่ง ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ สิบโมงถึงสามทุ่มครึ่งนะคะค่ะทางไลน์สามารถ add ไลน์นะคะ ให้สาขานำส่งได้นะคะ มีบริการนะคะ สองพัน บาทนะคะ ในระยะ สิบ กิโลฟรีได้เลยค่ะ
Happier Together กับคอนเซปต์ที่ Pet Club ค่ะ มุ่งมั่นที่จะสร้างความสุขและคุณภาพชีวิตที่ดีทั้งสำหรับสัตว์เลี้ยงและเจ้าของ ผ่านการให้บริการที่เป็นเลิศและใส่ใจในทุกขั้นตอนค่ะ ด้วยความไว้วางใจจากลูกค้าและและความมุ่งมั่นอย่างไม่หยุดยั้งในด้านคุณภาพ Pet Club ได้เติบโตอย่างรวดเร็วจากรากฐานของการบริการสัตวแพทย์ กลายมาเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางด้านไลฟ์สไตล์สัตว์เลี้ยงครบวงจรเลยค่ะ ที่จะนำเสนอสินค้าบริการระดับพรีเมียมที่ถูกคัดสรรมาอย่างดี เพื่อตอบโจทย์ทุกด้านของชีวิตสัตว์เลี้ยงค่ะ ก่อนจากกันนะคะจันจิฝากกดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางของ Pet Lover by Jerhigh ด้วยนะ ฝากกด subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย